โอ้โหทุกคนหนังสือเล่มนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะมีบอกสูตรผสมของความงามด้วย ถ้าเกิดว่าพี่ทำตามหนังสือเล่มนี้เนี่ยหน้าพี่จะต้องใสปิ๊งแน่ๆอ้าวตุ๊กตากลับมาแล้วเหรอจ๊ะ เอ๊ะเธอไปทำอะไรมาทำไมหน้าของเธอถึงได้ดูสวยกว่าเดิมนะเนี่ย บอกไม่ได้หรอกมันเป็นความลับ <laughs> ยังไม่ทันได้คุยกันเลยเนี่ยจะชวนไปแช่อ่างจากุซซี่ซะหน่อยไปอาบน้ำดีกว่า ฉันไม่บอกหรอกเพราะว่ามันเป็นความลับ ความลับของตุ๊กตาจากรุ่นสู่รุ่น เคล็ดลับความใสปิ๊งความกระจ่างใสของหน้าฉันก็คือ การดูแลสุขภาพการหวีผมก่อนนอนทุกคืนและที่สำคัญต้องดื่มน้ำให้ครบตามจำนวนที่กำหนด <laughs> นี่ไงน้ำวิเศษ อุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินทั้งหมดพันชนิด จากนั้นก็บรรจุใส่ขวดแล้วก็ดื่มเลย <laughs> รสชาติอี เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆรู้สึกปวดท้องจังเลย ช่วยด้วย เฮ้ยนั่นมันเสียงตุ๊กตานี่นาเกิดอะไรขึ้นกับตุ๊กตากันนะตุ๊กตาไม่เป็นอะไรใช่ไหม เฮ้ยตุ๊กตาตื่นขึ้นมาก่อนนี่เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย ช่วยด้วย พี่คะก่อนแน่นๆนะเดี๋ยวหนูจะช่วยพาตุ๊กตาไปส่งโรงพยาบาล ขอบคุณมากๆเลยนะ พี่ไม่รู้ว่าตุ๊กตาเป็นอะไรแต่ต้องให้หมอรีบดูอาการแล้ว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอ๊ะคุณหมอทำไมคุณหมอใส่ชุดนั้นคะเนี่ย
พอดีว่าหมอเพิ่งไปงานปาร์ตี้มาโอ้โหดูจากสภาพแล้ว น่าจะกินอะไรที่มันสกปรกโสโครกเข้าไปแน่ๆเลยครับ วิธีการแก้มีเพียงทางเดียวเท่านั้นนั่นก็คือต้องกินบางสิ่ง เอางี้นะครับ รีบตามหมอมาแล้วหมอจะรักษาให้ก่อนอื่นฉีดยาชาก่อน
หมายความว่ายังไงคะ
ไม่ต้องถามมากครับคุณ รีบอุ้มตุ๊กตาแล้วรีบตามผมมาเลยเร็วเข้า
นี่มันอะไรกันคะคุณหมอ อะไรกันเนี่ยรักษาอะไรกัน คุณหมอคะคุณหมอจะไปไหนน่ะ
รีบตามหมอขึ้นมาเร็ว
อะไรกันคะเนี่ยที่นี่มันที่ไหนคะ
อย่าถามมากหยิบมันขึ้นมาแล้วก็ตามผมมา
เดี๋ยวก่อนนะนี่ จะเอามันไปทำอะไรอะคะคุณหมอ
อืมเอามาใส่หม้อเลยเร็วเข้า เอาเร็วๆสิยืนอยู่ทำไมเราเดี๋ยวตุ๊กตาก็ตายก่อนหรอก ใส่มันเข้าไปเลย
ใส่หม้อเหรอคะโอเคค่ะแล้วจากนั้นล่ะคะ
อืมเธอก็จะได้เครื่องดื่มเอาไปให้ตุ๊กตาดื่มเลย
ตุ๊กตารีบดื่มเข้าไปเร็ว อะไรกันเนี่ยฮะกะตะกะตะ อ่ะอ่ะฉันกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่เป็นตัวบ้าอะไรครับเนี่ย
ฮะฮะเออนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ฉันฉันยังไม่ตายใช่ไหม เฮ้ยตุ๊กตาเธอหายดีแล้วใช่ไหมอะ ฉันไม่รู้ ว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย ที่นี่ มันเป็นที่ที่คุณหมอพาเรามาและเราต้องทำการผสมยาเฮ้ตุ๊กตา พี่ครับ เกิดอะไรขึ้นครับพี่เกิดอะไรขึ้นกับตุ๊กตาครับ ไม่รู้ดิอยู่ดีๆตุ๊กตาก็สลบไปแต่ตอนนี้เธอตื่นแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ยหิวน้ำเชามัดเออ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 นี่มัน เออแขนของฉันนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ยเออเออช่วยด้วยเออแขนฉันเออฉันกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ยอาแม่จ๋าช่วยหนูด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย เออใจเย็นก่อนนะครับคุณ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหนูด้วยอาแขนหนูหนูรับไม่ได้อะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
อะอะไรนี่อะไรเนี่ยทำไมถึงตัวใหญ่ขนาดนี้อ่าอ่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใจเย็นก่อนนะตุ๊กตาที่นี่เนี่ยมันมีเวทมนต์เวทมนต์อะไรน้ำไหลเนี่ยกินดูนะอ้ายหน้าหนูหน้าหนูเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย แม่จ๋า โอเคเราต้องผสมยาใหม่ เออโอเคตุ๊กตาลองกินดู อ่าไม่หาย เออใจเย็นก่อนนะครับทุกคนเออเออไม่เย็นแล้วเออช่วยด้วย ใจเย็นก่อนนะตุ๊กตาลองกินอันใหม่ดูนะ รับรองอันนี้เนี่ยกินแล้วสวยแน่นอนแน่ใจนะอ้า <laughs> นี่มันอะไรอ่ะ
เออใจเย็นก่อนนะครับลองผสมดูใหม่
ไหนพี่ลองชิมก่อนดิเป็นไงบ้างโอ้ เนี่ยก็กินแล้วไม่เห็นเป็นไรนะพี่ครับหัวพี่เหมือนมันจะระเบิด เฮ้ยเฮ้ยควันอะไรเนี่ย
โอ้ยหัวมันจะปวด
เอาใหม่เอาใหม่ลองผสมแล้วกินใหม่ดูดีกว่าพี่ขาลองอันนี้ค่ะดื่มเลยค่ะ โอ้ยแล้วทำไมคอพี่มาถึงได้ยาวแบบนี้ล่ะเนี่ย
เอออย่ารังแกหนูสิคะพี่
เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันไม่หยุดหมุนเลยไหนลองขวดนี้ดูดิ
เดี๋ยวก่อนนะฮะทำไมไม่ให้ฉันชิมบ้างเอ้าทำไมหัวมันจะระเบิดอีกแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยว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 ก่อนรู้สึกร้อนร้อนที่หัว
เกยระวังโอ้ย
เอ้ยพี่ครับทำไมพี่ถึงได้รังแกตัวเองแบบนี้ล่ะครับ เอาใหม่ทุกคนพี่จะลองผสมยาสูตรใหม่ดูนะคะมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหนลองชิมดูเป็นไง ว้าขายาวเฉย
สุดยอดเลยนี่มันเป็นนางแบบได้เลยนะเนี่ยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอใครสูงยาวเข่าดีเท่าพี่มาก่อนเลยนะเนี่ยเฮ้ยแล้วนั่นจะทำอะไรนะ
ฉันจะทำการระเบิดกำแพงนี้พี่ครับพี่ต้องใช้อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นมันไม่ใช่อ่ะไหนลองใช้อีกตัวนึงดูดิเร็วเข้าเวลามันจะหมด
พี่ครับเอ้าหัวพี่หายไปไหนครับเนี่ยเหมือนจะเห็นหัวพี่แต่ไม่เห็นหัวพี่แล้วนะครับ มีใครเห็นหัวพี่ midori บ้าง
เอาหัวพี่คืนมา แล้วนี่ทางเดินอยู่ไหนเนี่ยพี่มองไม่เห็นแล้ว แล้วนี่อะไรทุกคนเราจะไปได้ยังไง พี่ครับถ้าเกิดว่าพี่จะไปพี่ก็ต้องทำการขยายช้อนครับ พี่เอาน้ำยาใจแอนมาแล้วพี่กดที่ช้อนเลยนะครับช้อนมันจะขยายใช่แล้วครับพี่จากนั้นก็เดินไปเลยครับ เป็นแบบที่สนุกมากๆเลยนะคะทุกคนใครอยากจะเล่นแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะขอบคุณน้องๆมากๆเลยที่มาช่วยสอนพี่ในครั้งนี้นะทุกคนวันนี้ขอตัวไปทดลองยาส่วนผสมใหม่ก่อนแล้วนะและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย